ไทยรวมและเชื้อชาติไทย เป็นประชารัฐ ผ้าไทยของไทยทุกส่วน อยู่ดำรงคงไว้ได้ทั้งมวล ด้วยไทยล้วนหมายรักสามัคคี ไทยนิรักสงบ แต่ถึงรบไม่กล้า เอกราชจะไม่ให้ใครคนที สยามเลือด งานเป็นชาติทะเล พระนามประเทศไทยทวีวิชัยชโย
วันที่ 17 ตุลาคม 2568 ณ สถานีตำรวจภูธรแม่สะเรียง อำเภอแม่สะเรียง จังหวัดแม่ฮ่องสอน พันตำรวจเอกรัฐวิทย์ วสินพงษ์ธนัท ผู้กำกับการสถานีตำรวจภูธรแม่สะเรียง เป็นประธานในพิธีวันตำรวจแห่งชาติ ประจำปีพุทธศักราช 2568 ซึ่งกิจกรรมประกอบด้วยพิธีสักการะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ พิธีกล่าวคำสัตย์ปฏิญาณของข้าราชการตำรวจในสังกัด การอ่านสารของผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ การมอบนโยบายเพื่อให้ข้าราชการตำรวจนำไปยึดถือและปฏิบัติ และประกอบพิธีทางสงฆ์เพื่อความเป็นสิริมงคล และยกย่องเชิดชูเกียรติแก่ข้าราชการตำรวจ วันตำรวจเกิดขึ้นครั้งแรกเมื่อวันที่ 13 ตุลาคม 2458 โดยเป็นวันประกาศรวมกรมพลตระเวนกับกรมตำรวจภูธรเป็นกรมเดียวกันเรียกว่ากรมตำรวจ จึงได้ยึดถือเอาวันที่ 13 ตุลาคมของทุกปีเป็นวันตำรวจ และได้มีการประกอบพิธีวันตำรวจอย่างเป็นทางการเป็นครั้งแรกในวันที่ 13 ตุลาคม 2492 จากนั้นเมื่อวันที่ 17 ตุลาคม 2541 มีการเปลี่ยนแปลงส่วนราชการจากเดิมกรมตำรวจสังกัดกระทรวงมหาดไทยจัดตั้งเป็นสำนักงานตำรวจแห่งชาติ กระทั่งในปี 2560 พลตำรวจเอกจักรทิพย์ชัยจินดาผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติในขณะนั้นได้มีคำสั่งเปลี่ยนแปลงให้ถือเอาวันที่ 17 ตุลาคมของทุกปีเป็นวันตำรวจซึ่งตรงกับวันสถาปนาสำนักงานตำรวจแห่งชาติ เนื่องจากวันที่ 13 ตุลาคมได้ตรงกับวันคล้ายวันสวรรคตของพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรจึงเปลี่ยนแปลงเพื่อเป็นการแสดงความเคารพเทิดทูนพระองค์เป็นต้นมา
ปราณีต่อประชาชน อดทนต่อความเจ็บใจ ไม่หวั่นไหวต่อความยากลำบาก ไม่มักมากในลาภผล มุ่งบำเพ็ญตนให้เป็นประโยชน์แก่ประชาชน ดำรงตนให้ยุติธรรมกระทำการด้วยปัญญารักษาความไม่ประมาทเสมอชีวิต
ข้าพเจ้า จะจงรักภักดีต่อชาติ ศาสนา พระมหากษัตริย์ และรัฐธรรมนูญ ข้าพเจ้า จะยอมเสียสละทุกสิ่งทุกอย่าง เพื่อระงับทุกข์ บำรุงสุข ให้แก่ประชาชน ตามหน้าที่ของผู้พิทักษ์สันติราษฎร์ ข้าพเจ้า จะปฏิบัติหน้าที่ ด้วยความซื่อสัตย์ สุจริต
ด้วยความซื่อสัตย์สุจริต
และยึดศีลธรรมเป็นหลักประจำใจ
และยึดศีลธรรมเป็นหลักประจำใจ
ข้าพเจ้า จะยึดมั่นอยู่ในวินัย
จะยึดมั่นอยู่ในวินัย
และรักษาไว้
และรักษาไว้
ซึ่งระเบียบแบบแผนของสำนักงานตำรวจแห่งชาติ
ซึ่งระเบียบแบบแผนของสำนักงานตำรวจแห่งชาติ
ข้าพเจ้า
ข้าพเจ้า
จะเชื่อฟังคำสั่ง
จะเชื่อฟังคำสั่ง
ของผู้บังคับบัญชา
ของผู้บังคับบัญชา
และจะปกครอง
และจะปกครอง
ผู้ใต้บังคับบัญชา
ผู้ใต้บังคับบัญชา
ด้วยความเที่ยงธรรมอย่างเคร่งครัด
ด้วยความเที่ยงธรรมอย่างเคร่งครัด
ยกอก อึบ มือลง
เกียรติตำรวจของไทยเกียรติวินัยกล้าหาญมั่นคงต่างซื่อตรงพิทักษ์สันติราษฎร์นั้น ถึงตัวจะตายก็ช่างมันมิเคยคำนึงถึงชีวัน เข้าประจันเราร้ายเพื่อประชา เกียรติตำรวจของไทยเกียรติวินัยกล้าหาญมั่นคงต่างซื่อตรงพิทักษ์สันติราษฎร์นั้น ถึงตัวจะตายก็ช่างมันมิเคยคำนึงถึงชีวัน เข้าประจันเราร้ายเพื่อประชา
ไม่ยอมเป็นมิตร
ผู้ผิดกฎหมาย
ปราบโจรผู้ร้าย
กล้าตายเรื่อยมาเนื้อของเราเราเชื่อพร้อมทั้งเลือดเราพลีเอาชีวิตของเราเข้าแลกมาเพื่อให้ประชา ดำรงสุขสถาพรชัย
ไม่ยอมเป็นมิตร
ผู้ผิดกฎหมาย
ปราบโจรผู้ร้าย
กล้าตายเรื่อยมาเนื้อของเราเราเชื่อพร้อมทั้งเลือดเราพลีเอาชีวิตของเราเข้าแลกมาเพื่อให้ประชา ดำรงสุขสถาพรชัย เกิดมาแล้วต้องตาย
ชาติชายเอาไว้ลายตำรวจไทย ช่วยประชาไม่ว่าหน